สวัสดีครับทุกคนวันนี้กบก็อยู่กับรายการกบมารีวิวนะฮะแล้วก็ ขออนุญาตนะ วันนี้นะฮะเดบิวต์ให้บริทนีย์สเปียร์เพราะว่าบริทนีย์สเปียร์เป็น Free Britney แล้ว หลุดจาก conservatorship กว่า 14 ปีแล้ว ก็เลยแต่งตัวมาลุคของอันนี้ฮะ เหมือน MV Radar ของบริทนีย์สเปียร์แล้วก็วันนี้ก็มาดื่มในส่วนของชานะฮะชา เป็นชากุหลาบนะครับเพื่อนโอเค เป็นชากุหลาบนะ ต้องบอกก่อนนะว่าบรรยากาศในนี้ดีมากมากครับพรพาไปเดินดูกัน นะฮะ อันนี้สำหรับเพื่อนชาว TikTok นะฮะก็หรือว่า YouTube ที่เป็นวิดีโอสั้นนะ วันนี้เรามาเจอกันในกบมารีวิว ตรงนี้เป็นคาเฟ่กุหลาบเนาะที่ สวนกุหลาบกลางพนาปะเขาใหญ่นะฮะ ต้องดูบรรยากาศข้างหลังนะทุกคนดีมากไปเลยครับเพื่อนเออไปเลยฮะ เยี่ยมไหมถ่ายกล้องหน้า เออ ต้องบอกก่อนนะว่าพรเนาะว่าตรงนี้นะฮะบรรยากาศดีไม่พอแต่ดูข้างหลังกบนะ พรตามมาฮะหมุนตามกบมาเลย นี่คือเขานะฮะนี่คือกุหลาบแล้วก็เป็นเขา ด้านหลังเป็นเขาหมดเลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากทุกคน ฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนได้ลองมาที่คาเฟ่กุหลาบเขาใหญ่ดูว่าเราว่าตัชแน่นอน